มีคนโทรมาสอบถามว่าอาจารย์ ควายหนูขากระเพลก มันป่วยเป็นอะไร ถ้าถามอย่างนี้ก็ ตอบยากครับพี่น้อง แต่ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า สาเหตุที่ทำให้วัวควายเดินขากระเพลกนะครับ คือเดินขากระเยงกระเยกนะครับ มา สาเหตุมันมาจากอะไร อาจจะมันจะพูดรวมๆก็มีหลายสาเหตุ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องถ้าเกิดเหตุการณ์ วัวควายในบ้านนะครับเดินขากระเพกเดิน ขยเยกเนี่ยครับ เราจะต้องตรวจหา สมมุติฐานของโรคให้เจอ นะฮะอย่าเดานะครับอย่าเดาเด็ดขาดอย่าคิดว่าหรือว่าอย่าน่าจะนะวิธีการไปเล่าให้หมอฟังหรือไปเล่าให้ร้านขายยาฟังนี่เราจะต้องฟันธง นะครับฟันธงยังไงครับ ก็คือจะต้องรู้ให้ชัดเจนว่ามันกระเพกเดินกระเพกเพราะอะไร นะกระเพกเพราะหนึ่ง โดน เหล็กแทงของมีคมทิ่มแทงหรือเปล่าหรือโดนหนาม ประเภทหนามไผ่ หนาม ไม้ต่างๆที่มันแหลมๆนั่นนะครับ นะฮะ ไม้ก็แทงหนังควายเข้านะครับหนังวัวเข้านะถ้าคม เหล็กนะครับเหล็กแหลมๆนี่ก็ของของมันอยู่แล้ว กระเบื้องขวดครับกระเบื้องขวดก็ทำให้เป็นแผลได้ นะฮะหรือไม่เช่นนั้นก็เกิดจากอาการขาดแคลเซียม นะครับมีประการหนึ่งก็คือขาดแคลเซียม ทำให้ กีบบางทำให้เล็บบาง แล้วเขาเวลาเขาเดินโดนของแข็งๆหรือโดนพื้นแข็งๆโดนก้อนหินโดนอะไรต่างๆเขาก็จะเจ็บฝ่าเท้าก็จะเดินขยเยกแต่ถ้าเดินพื้นปกติไม่เป็นไร นะฮะเดินพื้นปกติเดินดินนิ่มๆก็เขาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาไปเจอดินแข็งๆจะขยโยกนั่นคือเกิดจากการขาดแคลเซียม ผนังเท้าบางนั่นเอง นะครับ ผนังเท้าบาง ทีนี้ แล้วมีอันอื่นไหมมีอีกครับ เป็นเรื่องเลาะเกี่ยวกับ กีบเน่า นะกีบเน่าภายในเป็นโรคกีบเน่าเป็นโรค ไม่ใช่ปากเท้าเปื่อยนะเอากีบเน่าก่อนนะถ้ากีบเน่านี่ก็คือจะเป็นแค่เล็บเดียวข้างเดียวจะเป็นหนองอยู่ภายใน นะจะเป็นหนองอยู่ภายในเวลาเดินไปก็จะปวดก็จะขยเยกนะวิธีการรักษาก็จะต่างกันไปอีก นะครับ แล้วลำดับต่อไป อะไรครับคือที่พูดเกริ่นไปเมื่อกี้ปากเท้าเปื่อยนะปากเท้าเปื่อย ก็ ก็เป็นสาเหตุทำให้เดินกระเยกได้เช่นกัน แต่ปากเท้าเปื่อยนี่มันเราจะรู้เลยครับ มันจะเป็นทั้งหมดสี่เท้าเลย อ่าขอบขอบเล็บมันจะล่อนออก มันจะมีหนองไหลออกมา มันจะแตกกลิ่นจะเหม็นคละคลุ้งไปหมด นะอันนั้นปากเท้าเปื่อยนะบางตัวไม่เป็นที่ปาก เป็นแต่เท้าอย่างเดียว ตรงนั้นไม่ต้องใส่ บางตัวไม่ไม่เป็นทั้งปากทั้งเท้า บางตัวเป็นเฉพาะ ปากอย่างเดียว หรือบางตัวเป็นเฉพาะเท้าอย่างเดียว ครับ พี่น้องลองสังเกตดูให้ดีขั้นตอนการรักษานั้น เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในในเรื่องของการรักษา ผมก็มีพูดไว้เยอะแล้ว แต่อันนี้มาทำคลิปสั้นๆเล่าให้พี่น้องฟังว่าการที่เท้าเขยกมันก็ยังเกิดได้หลายเรื่อง และลำดับสุดท้ายนะครับ ที่ทำให้เขยกได้คือ ปวดในข้อ นะครับ ข้อบวม ข้อบวมขาบวมอะไรต่างๆเนี่ยครับทำให้เดินเขยกได้เช่นกัน เดินขยโยกเขยกได้เช่นกัน พี่น้องครับ อย่าไปนึกว่า อย่าไปคิดว่า อย่าไปน่าจะ เรามีปัญหาวัวควายป่วย จะต้องค้นหาให้เจอว่าเป็นอะไรตามที่ผมเล่ามานี่แหละครับ พยายามทำคลิปสั้นๆ พี่น้องจะได้เข้าใจว่าอาการขาเขยกเกิดจากอะไรป่วยเป็นอะไรนะครับ จะได้เข้าใจแล้วเดี๋ยวทีนี้อาการขาเขยกหรือว่าถ้ามันป่วยด้วยเรื่องอะไร เราก็มาเข้าเรื่องกัน แล้วก็มาทำการรักษา แต่ละอย่างแต่ละโรครักษาใช้ยาไม่เหมือนกัน บางอย่างก็ ไม่ต้องใช้ยา บางอย่างก็ ต้องใช้ยา บางอย่างก็ไม่ต้องใช้ยาฉีดใช้ยาทายา ใส่แผลอย่างเดียวก็หายนะครับ แต่ขอให้เรารู้จริงๆฟันธงให้ชัดเจนนะครับ หมอจะได้จัดยาให้ถูกนะ เวลาไปปรึกษาเภสัชกรไปปรึกษาหมอ หมอเขาจะได้ดูแลจัดยาให้ถูก เราอย่าไปคิดว่านะครับ ถ้าคิดว่าเดาแล้วครับ เรียบร้อย จัดยาไม่ถูกแทนที่จะหายกลายเป็นดื้อยาไปอีก เป็นอย่างอื่นไปอีก ไม่สนับสนุนนะพี่น้องนะนะครับ วันนี้มาพูดเรื่องอาการเขยกขาเดินขาเขยกขากระเพลกอะไรก็ว่ากันนะครับ ตามที่ท่านถนัดเรียก นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากซันดาฟาร์ม พี่น้องครับ ช่องนี้เป็นช่องของพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงสัตว์ทุกคน ผมฝากดูแลช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ถ้า พี่น้องเห็นว่าไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยผ่านข้ามไปนะครับ สวัสดีครับ